อ่ะ มาโดนหลอกแดกตังค์สักรอบไอสัตว์เมื่อวานเทอร์โฟมังกี้ไว้จากทีที2 ล้านเหลือแค่เนี้ย วันนี้ก็มาเปิดต่อสัก19กล่องแล้วกันครับผม กล่องใหม่นะ19กล่องจัดไป ไวๆเลย เคลียร์อะไรช่างแม่งอะ ไอสัตว์เวท อะไรอะ โอ้โหกูว่ากูเจ๋ง อ่ะดูกันนี้แล้วกันนะผมจัดให้19กล่องเลย เฮ้ย แอดมินจ๋า แล้วเล่นปะครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเด็กแดง ว่านไม่ออกอ่ะ <laughs> อ่านรู้อยู่บางอย่างนะบางอย่างเป็นของใหม่อ่ะผมไม่เข้าใจมันคืออะไรไง อุ้ย ผมว่ามันต้องมีของดีหนึ่งอย่างเลย เช็คแป๊บ อ๋อ IMI 1000โอเค PPAP ดูเลย ได้เป็นอะไรหรือเปล่า ได้เป็นอะไรวะ ว่า500อ่ะ ของกูก็เยอะชิบหายเลยกูไม่รู้กูได้อะไร ก็ประมาณนี้ครับเราไปเปิดดูกันได้ครับกล่องละ10,000 GC นะ ใครมี GC ก็เปิดเล่นดูนะแล้วนะครับ ถามว่าดีไหมผมว่าผมดีนะผมได้นี้มาถือว่าโอเคนะ ของแร PP ช่างแม่งอยู่ตอนนี้ผมอยากได้อยู่ คุ้มอยู่คุ้มอยู่โอเคโอเคผมครับ